แล้วพอรถสีขาวเขาใส่ล้อสีดำมามันก็เท่เหมือนกันนะ ตัวนี้เป็นตัว Z Edition นะครับ เป็นตัวแบบว่ามีโป่งแล้ว แล้วลูกค้าก็เสริมโป่งมาให้อีกนะครับ ครบสี่ล้อเลย มันยิ่งทำให้ดูแบบว่าสวยอะ่ะ และภายนอกของตัวรถเป็นสีขาวด้วยนะครับ แต่ป้ายทะเบียนลูกค้าขอคืน ไม่ได้ให้ไปนะครับโฉมหน้าเนี้ยผมขอเรียกว่าเจ้าหมูป่าแล้วกัน ได้ไหมไฟหน้าใสๆนะครับ แล้วก็โลโก้โตโยต้าตรงกลางตัวใหญ่ ด้านข้างก็อย่างที่แจ้งเลยนะครับ ซี สามสิบเจ็ด เลเซอร์แดง สีดำ ขอบ สิบแปด นิ้วนะครับ ไฟเลี้ยวอยู่ที่แก้มเรียบร้อยแล้ว กันสาดมีให้ครบเลย ระบบห้ามเบรกด้านบริดคู่หน้าข้างหลังเป็นดำนี่ Z Edition คือตัวเตี้ยนะใช่ปะด้านท้ายเขาเสริมแต่งค้ำหลบป้ายมาให้ด้วยนะครับ เป็นไทเทเนียมอย่างนี้ มือเปิดสีดำนะครับ ไฟเลี้ยวที่สามเลเวลอะไรอยู่ครบหมดเลย สีเต็มนะคันนี้ไม่มีต้องทำอะไรแล้ว ดูเลขไมล์หน่อย เลขไมล์อยู่ที่ หกหมื่นเจ็ดพัน เท่านั้นเองนะครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า กระจกไฟฟ้าได้มา สอง บาน ออโต้บานเดียว คันนี้พวงมาลัยเป็นแบบแอร์แบ็กด้วยนะครับ คอนโซลเนียนมาก ไม่มีริ้วรอย มี Defi ชุดใหญ่ บูทหน้าน้ำมันนะครับ จอบินเดิมจากโรงงานรองรับ Apple CarPlay Android Auto เรียบร้อยนะ จอตัวใหม่นะเนี่ย ระบบแอร์ manual นะครับดีเซลหนึ่งช่อง แล้วก็เกียร์ธรรมดา หก เกียร์เดินหน้า หนึ่ง เกียร์ถอยหลัง เบาะผ้าเดิมจากโรงงาน ทรงดีมีฉีกไม่มีขาด ตัวนี้เป็นตัว Open Cab ก็สามารถเปิด cab ได้ ที่นั่งพนักพิงสมบูรณ์พร้อมใช้งาน ส่วนที่บอดี้ด้านหน้านะครับ คันนี้เนียนสุด น็อตฝากระโปรง แก้มซ้ายขวาไม่มีแกะไม่มีถอดเลยนะ มอกเดิม เพจเดิม คานเดิม แอล อาร์ อยู่ครบหมด ระบบเบรก เอ บี เอส เครื่องแห้งแบบนี้ ฝาโครงฝาเครื่อง ไม่เคยแกะรอยอาร์คห้างอยู่ครบทุกจุดทุกตำแหน่ง วินโค้ดที่เครื่องก็ยังอยู่ด้วยนะครับ แบตเตอรี่ สาม เค ต่างหาก ผ่อน แปดพันสองร้อย สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน